เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบ เปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำ ประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็ รวมใจ กลับเข้าไป หยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน ท่านนำใจของท่านมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ พอถูกส่วน ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านก็เห็นไปตามลำดับ เห็นดวงธรรมในดวงธรรมเห็นกายในกาย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นอกจาก เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่เดียว เมื่อท่านคลายความผูกพันจากทุกสิ่งแล้วก็จะมาหยุดตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง รู้จัก ว่าศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ มีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากๆเลยตำแหน่งตรงนี้ ที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ที่ไปสู่อายตนะนิพพาน ทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากความทุกข์ทรมานชีวิต เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขความบริสุทธิ์ อันไม่มีประมาณทีเดียว เป็นที่สิงสถิต ของพระรัตนตรัยในตัว คือพระธรรมกาย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรา สิ่งอื่นที่นอกจากนี้ไม่ใช่ มีพระรัตนตรัยนี่แหละ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความบริสุทธิ์แห่งบุญกุศลทุกอย่างนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7นี้เนี่ย เราก็จะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ให้ได้ทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดินเนี่ยต้องหยุดใจอยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้วันวิสาขบูชา วันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วันเดียวกัน แล้วก็ที่เดียวกันคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นในช่วงวันเวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปถึงวันวิสาขบูชา เราเป็นชาวพุทธ จะต้องน้อมระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอารมณ์ ไม่ว่าเราจะทำมาหากิน ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีหรือจะทำอะไรก็ตาม ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา เกิดในบุญญาเขต ในร่มเงาของพระพุทธศาสนานี้ ต้องนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และโดยเฉพาะช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงที่เรา ตั้งใจที่จะทุ่มสุดฤทธิ์ ปิดมหาธรรมกายเจดีย์ จะสร้าง พระธรรมกายประจำตัว จารึกชื่อของเราบรรพบุรุษของเราบุพการี หมู่ญาติสนิทมิตรสหายผู้เป็นที่รักของเรานั่น ประดิษฐาน เอาไว้ภายใน ให้ครบ1 ล้านองค์ เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะบูชาของมนุษย์ ของเทวดาทั้งหลาย แล้วก็จะช่วยสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์นี้เนี่ย ให้เป็นจุดศูนย์รวมใจของ ผู้มีบุญทุกภูมิภาคทั่วโลก เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ให้ลูกทุกคนเนี่ยผูกใจไว้กับพระธรรมกายประจำตัว โดยนึกอาราธนาท่านไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นพระธรรมกายสีทอง ที่จารึกชื่อของเราไว้ที่ฐานขององค์พระท่าน ให้เราผูกพันนึกถึงท่านอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆแต่ความเคารพเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยใจที่บันเทิงในบุญ บุญกุศล ที่เราได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวนี้เนี่ย แล้วก็นึกอย่างเบาๆ สบายๆโดยให้ท่าน นั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานี่แหละ นึกอย่างเบาๆสบายๆ ให้ต่อเนื่องกันไป ให้สมกับที่เรามีความเคารพ เลื่อมใสท่าน เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านสอนให้เราได้ รู้จักที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ก็คือพระธรรมกาย ที่มีอยู่ภายในตัวของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ไกลเลย ซึ่งไม่มีครูคนไหนสอนอย่างนี้ เขาสอนออกนอกตัวกันทั้งนั้น ซึ่งมันห่างไกล ที่จะไปถึง มันเลื่อนลอย เหมือนความฝัน ที่เลื่อนลอยอย่างนั้น ที่มันไม่มีจริง แต่นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน ให้เราได้ รู้จักว่าในตัวมีพระธรรมกาย เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง และความจริงก็เป็นเช่นนั้น ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนของท่าน คือรู้ว่ามีจริง แต่ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวของเรา โดยวิธีการหยุดใจนิ่งเฉยๆนี่แหละ พอถูกส่วนก็ จะกระเทาะล่อนไปตามลำดับของใจกระทั่ง เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในที่ใส เป็นแก้วเป็นเพชรเลยยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แล้วก็ นึกถึงองค์พระธรรมกาย ประจำตัวสีทองก่อนเป็นจุดเริ่มต้น สำหรับผู้ที่ยังเข้าไปไม่ถึงภายใน ให้องค์พระธรรมกายประจำตัวนี้ เป็นประดุจมัคคุเทศก์ นำใจของเราให้เข้าไปถึงองค์ที่มีอยู่ภายในจริงๆโดยเริ่มต้นจากองค์ที่เราสร้างนี่แหละ เป็นสีทอง อลามทีเดียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ สัญลักษณ์ แห่งความรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด นึกอย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหัง เราก็จะต้องนึกถึงองค์พระธรรมกายประจำตัวสีทองนะจ๊ะ นึกให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอ ให้นึกง่ายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกด้วยใจนะจ๊ะ เหมือนเป็นมโนภาพอย่างนั้นไปก่อน คล้ายๆเรานึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคยที่เราชอบ ซึ่งมันก็ยังไม่เห็นหรอก แต่มันก็เป็นภาพทางใจ ที่ปรากฏขึ้นที่กลางท้อง นี่นะจ๊ะ เรานึกไป มันก็จะเป็นภาพเลือนลาง บางคนก็ได้ 5% 10% 20 30 60 70% ขึ้นใหม่ก็มี ขึ้นอยู่กับว่าเรานึกบ่อยไหมคุ้นเคยไหม นึกเป็นไหม ไม่ใช่มองให้เห็นด้วยลูกในตาเนื้อนะจ๊ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ตาเนื้อจะมองเข้าไปเห็นภายใน ตาเนื้อก็มีเอาไว้มองสำหรับ เห็นสิ่งที่อยู่ภายนอก ตรงนี้แหละเราจะทำเป็นหรือไม่เป็นนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยเราก็แค่หลับตา ไม่เห็นภายนอก แล้วก็นึกภาพทางใจภายในเนี่ย เป็นภาพองค์พระสีทอง แต่แทนที่จะประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ ที่บ้านของเรา ที่โต๊ะหมู่บูชา แต่กลับมาประดิษฐานที่กลางท้อง เพราะฉะนั้นลักษณะที่เรานึกเป็นมโนภาพมันก็ จะเหมือนมองจากพระเศียรของท่านลงไป ซึ่ง มันก็แค่เป็นภาพที่เรานึก จินตนาการกันมาสร้างกันมา แต่ว่าถ้านึกให้ต่อเนื่อง สิ่งที่เรานึกนั้นน่ะ มันก็จะชัดเจนขึ้น คล้ายๆสิ่งที่เจือจางภาพเจือจางก็จะหนาแน่นขึ้น เข้มข้นขึ้น ยิ่งใจเรานิ่งนุ่มเบาสบาย เบิกบานใจใสๆก็จะยิ่งชัดขึ้น แต่เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า อะไรทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดังใจของเราทันที เราต้องยอมรับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้ ทำใจได้เป็นกลาง ยอมรับสภาพ ว่าใหม่ๆมันก็ไม่ได้ดังใจเราหรอก แต่ทำบ่อยๆซ้ำๆหนักเข้า ก็จะได้ดังใจของเราเอง นี่ก็เป็นความมหัศจรรย์แต่ต้องทำให้ถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นใหม่ๆแล้วก็นึก เป็นมโนภาพที่เรียกว่าบริกรรมมณีมิตร นึกภาพองค์พระไปเรื่อยๆนึกเบาๆสบายๆประหนึ่งว่า เรากำลังนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส เคารพบูชา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในทุกสิ่งของท่าน ตั้งแต่รูปสมบัติพระวรกายของพระองค์ ที่ประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษ แล้วก็ บารมีของพระองค์ ความนึกคิดของพระองค์ที่แตกต่างจากมวลมนุษยชาติ ที่จะแสวงหาทางพ้นทุกข์ด้วยพระองค์เอง แล้วก็ประกอบความเพียรอย่างกลั่นกล้า ตั้งใจอย่างไรก็ทำอย่างนั้น แล้วท่านก็ ไปหยุดใจนิ่งที่กลางกายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในสุดก็ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เข้าถึงพระธรรมกาย เมื่อบรรลุแล้วรู้แล้วเห็นแล้วก็นำมาถ่ายทอด ให้กับมวลมนุษยชาติทั้งมนุษย์และเทวดา บรรลุแล้วพระองค์ก็สมบูรณ์โดยทั้งวิชาและจรณะ ทรงอภิญญาวิชาสามวิชาแปดอภิญญาหก วิโมกข์แปดจตุปฏิสัมภิทาญาณ เช่น มีหูทิพตาทิพระลึกชาติได้ มีมโนมยิทธิ มีอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ เหนือธรรมชาติ เป็นอจินไตยที่มนุษย์ นึกไปถึงแล้วก็ทำไม่ได้แต่ท่านทำได้ และทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น แม้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ยังเหลือคำสอนแทนพระองค์ เหลือ ธาตุของพระองค์อธิธาตุคือพระบรมสารีริกธาตุ ให้เป็นร่องรอยแห่งความบริสุทธิ์ เนื่องกับพระองค์ท่าน ว่าท่านมีอยู่จริง เป็นอย่างนี้ และพระบรมสารีริกธาตุก็เสด็จไปได้มาได้ เปล่งรัศมีได้ อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ใจของเราก็จะได้เริ่มใส การนึกถึงพระธรรมกายประจำตัวมันก็จะง่าย พระใจของเราก็ค่อยซึมซับ สิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่ดีงามสิ่งที่สูงส่งเข้ามาในใจของเรา เดี๋ยวพระธรรมกายประจำตัวเนี่ย จากเรือนรางก็จะค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นจนกระทั่งเกือบเท่าลืมตาเห็น กระทั่งเท่าลืมตาเห็น เมื่อเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก แต่นี่เป็นการเห็นภายในที่ไม่ได้ใช้ดวงตาเนื้อ และเราก็ยอมรับว่าเห็นจริง เป็นองค์พระสีทองอลาม อยู่กลางท้องอย่างจริง แต่กลางท้องได้กลายเป็นอวกาศโล่งๆ เพราะความรู้สึกที่ร่างกายเรามันหายไป มันหายไปเลยกลืนไปกับบรรยากาศ เหลือแต่องค์พระสีทองลอยเด่น เมื่อเราเห็นชัดเท่ากับลืมตาเห็นแล้ว ก็จะเกิดการพัฒนาต่อไปเนี่ย ท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆขยายใหญ่ขึ้นบ้าง ย่อเล็กลงบ้าง ใส บริสุทธิ์บ้าง ใส เหมือนกระจกบ้าง ใส เหมือนน้ำแข็งใสๆบ้าง ใส เหมือนเพชรบ้าง แล้วก็ใสเกินความใสใดๆในโลก พอนึกให้ท่านขยาย ท่านก็ขยายใหญ่ขึ้นได้ พอนึกอาราธนาท่านให้ย่อเล็กลง ท่านก็ย่อเล็กลงได้อย่างง่ายๆความสุขก็จะพลั่งพลูเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วพอเรานิ่งถูกส่วนเข้า ทั้งเล็กและใหญ่มันก็จะไปพร้อมกัน สองอารมณ์นี้บังเกิดขึ้น อย่างที่เราก็นึกไปถึงว่าจะมีอารมณ์ที่เกิดจากประสบการณ์ภายในเป็นเช่นนี้ คือมันเล็กลงแต่ความรู้สึกของกายเราขยายใหญ่ขึ้น ใจรู้สึกมัน นิ่ง ในนิ่งบริสุทธิ์ ที่เรายอมรับว่า ความรู้สึกของเราเริ่มจะมี กับเราตั้งแต่เราเกิดมา แม้ยังไม่บริบูรณ์ แต่รู้จักความบริสุทธิ์ว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่เดิมเราอธิษฐานขอถึงความบริสุทธิ์ แต่เราไม่รู้จักว่าอารมณ์แห่งความบริสุทธิ์มันเป็นอย่างไร จนกว่าจะมีประสบการณ์ภายใน เมื่อ ความรู้สึกเล็กและใหญ่ มันไปด้วยกันได้ มันช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน ที่อารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร ในขณะที่ องค์พระที่เล็กลงไปเท่ากับปลายเข็ม แต่ความรู้สึกของเราใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆขยายไปยังไม่มีขอบเขตเลย นั่นก็คือ สัญลักษณ์ของใจที่เริ่มนิ่งแน่นเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เราก็รักษาอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆให้นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ดู ปรากฏการณ์ภายในประสบการณ์ภายในแบบผู้เจนโลก ที่ปราศจากความยินดียินร้าย คือดูด้วยใจที่เป็นปกติเฉยๆ แต่มีอารมณ์ผาสุก สดชื่นเบิกบาน หรือ สุขกับอุเบกขาไปด้วยกัน แต่ถ้าเราพูดคำนี้บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าคำว่าอุเบกขามันกว้างเหลือเกิน แต่ถ้าใช้คำว่าเฉยเฉยเฉยกับสุข คือดูเฉยเฉยกับอารมณ์เป็นสุขมาด้วยกัน ถ้าเป็นได้อย่างนี้เมื่อไหร่แล้วก็ลูกกรรมความสำเร็จที่จะ ทะลุเข้าไป6ดวงกายถึง18กาย ได้อย่างง่ายๆ แล้วเราก็จะยิ่งมีความเคารพเลื่อมใสในมหาปูชนียาจารย์ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าก่อนมากมายทีเดียว คือทั้งเคารพทั้งเลื่อมใสทั้งซาบซึ้งทั้งเข้าใจท่าน ทั้งแจ่มแจ้งอะไรต่างๆอีกเยอะแยะทีเดียว เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นนะลูกนะเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า ให้ลูกทุกคนตั้งใจ ฝึกใจเจริญสมาธิภาวนาให้ถูกหลักวิชา ให้ลูกทุกคนตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ